ดาฟานิวส์เว็บไซต์กีฬาอันดับต้นๆของประเทศ ราชาอุปกรณ์มวยดีที่สุดในสังเวียน ไอซ์ไมบาย Alice by MyMatenate Original Studio ครับ ยกแรกครับ พี่สมจิต
เราวันมาแล้วครับขวากับขวาครับ
โอ้โหไฟหยุดโลก
ต้องบอกครับการยืนมวยทรงมวยนี่สากลนี่ต้องบอกว่าเนตมาเนตผ่านสังเวียนมาเยอะกว่าครับ
เอาละครับ นี่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นมวยไทยนี่ต้องบอกว่านี่ครับ
แต่ แท็ก
แท็กภรัณยูนี่
นี่ครับ
ดูฮะดูบัตรแย็บขอ้งเขาสิครับ
โอ เรียนมวยไปรวยเอ่อพี่แท็กนี่เรียนมวยไทยมาทั้งชีวิตนะ
ครับ
นะครับ โอ้ แล้วเดินด้วยนะ เดินเข้าหาด้วยนะ
แต่สำคัญ
ขู่น้องเลย
แต่สำคัญครับเรียนมวยไทยแล้วจะต่อยโดนหรือเปล่า
เอออ้าวนี่เอาครับ
จะต่อยโดน
นี่ดูครับเห็นไหมครับ
จะต่อยโดนหรือไม่จะต่อยโดนหรือไม่นี่สำคัญครับ
เห็นไหมสมจิต แม่ โอเค
นี่ฮะ เนตมาไม่เนตนี่จังหวะสากล footwork นี่ต้องบอกว่าเป็นมวยเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับ นี่
นี่ฮะโอ้โหยับซ้ายยาวสวย
โอ้ ชิงตีแล้วออก
อือหือดูฮะดูการยึกหลอกที่นึงโอ้โห
นะครับ เน็ตนี่ได้ยาวนะ
ยับนี่ฮะแท็กจะต่อยโดนไหม้นี่แหละสำคัญที่สุดครับ
นี่ครับโอ ใช่ครับ เข้าถึงหรือเปล่านี่เห็นสเต็ปขาออก
เอาละครับ
เห็นไหมโอ้แล้วดันโอ้ เอาครับเข้ามุมแล้วหนีไม่ได้แล้ว
เอาละครับลำตัว ลำตัวยังไงฮะ
หนีไม่ได้แล้วโอ้แล้วบิดออก
มีอาการหรือเปล่า อือหือ
แม่โอ้โห
อ่ะมีปัญหาที่ head guard นิดหน่อยครับเอาละครับเนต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 ต่อยขวาโอ้โห
อ้าว โอ้ โอ้ย
โดนแล้วครับหนึ่งหมัด
โอ้ย
โอ้โหแกขึ้นมาฟรีครับวันนี้ยับสวย
โอ้โหแม่
footwork ดีขาดีครับผ่านสังเวียน Ten Fight Ten มาแล้วชกกับทันธนากรแต่วันนี้มาเจอกับแท็กภรัณยู
โอ้โอ้ โอ้เข้าเร็วออกเร็ว ได้ยาวนะครับ
แกจะเก็บดาราทั้งสองคนหรือเปล่าครับสำหรับเนตไมแมเนต
อ่า ตอนนี้ที่ยังหนีพ้นอยู่นะ
โอ้ footwork สวยงามครับพี่โจเห็นไหมมียับซ้ายยับ้เบิ้ลด้วยโอ้ยขัดขากรรมการโอ้ยจังหวะนี้ครับมันเดือดมันเดือด
ผมว่า โอ สวย ครับมา <laughs> เออ โอ
โอ้โหนี่คือน้ำใจนักกีฬาครับคุณแท็กภรัณยูโอ้ยับสองครับยับเบิ้ลเลยทีเดียว
้ นี่ โอ้ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยปึ๊บแล้วตีออกนะ
โอ้ย ระวังฮะอย่างนี้ต่อยหนักด้วยฮะ ต่อยยาวๆครับ นี่ฮะ footwork ยับแล้ว footwork ดีนี่ทำให้แท็กภรัณยูต่อยไม่โดนครับ โอ้จังหวะฝีมือต้องเป็นของเนตไมแมนเนตครับแต่ว่าแท็กนี่จะตอบโต้ยังไงหาจังหวะทำเข้าทำยังไม่ได้ครับ
โอ้ นะครับ ต้องเข้าให้ถึงต้องเข้าให้ถึงเข้าให้ถึง ต้องเข้าให้ถึงครับโอ้
ให้ถึงแล้วโดนหรือเปล่าหมดยกแรกครับ
โอ้โห เดือด โอ้ย โอ้โห ฝ่ายหนึ่งได้ลีลานะอีกฝ่ายหนึ่งได้แข็งแรงนะครับโอ้เวลาที่เข้ามุมนี่ก็เน็ตอันตรายนะ
ดีทั้งคู่ บอกว่าดีทั้งคู่
เวลา โอ้โห
เนตไมเมเนตท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าจังหวะฝีมือแยบซ้ายมีแยบเบิ้ลมีวนซ้ายวนขวาความเป็นมวยต้องบอกว่าเป็นมวยกว่าแต่ความหนักความหน่วงอยู่ที่แท็กภรัณยูซึ่งแท็กภรัณยูยังหาจังหวะจับต่อยไม่ได้ยังคำเป้าไม่เจอครับตอนนี้
ใช่ครับ เนทบอกกับผมในก่อนอในการก่อนแข่งขันนะครับว่ายังไงพี่โจผมยกแรกเนี่ยผมต้องเอาตัวให้รอด
ว่าไงฮะ อ่า
เพราะว่ารู้เลยว่า พี่แท็กมาโหดแน่นอนและถ้าเกิดสมมุติว่าเขาทนแรงหมัดแรงพลังของพี่แท็กไม่ได้เนี่ยเขาก็คงร่วงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาต้องยืนระยะยาวๆอาศัยจังหวะฝีมือดึงระยะดึงระยะเพื่อให้เข้าทางเนทในสิ่งที่เขาฝึกซ้อมแล้วก็เป็นทักษะที่เขาได้เปรียบ
นี่ครับ การ นั่นคือการวางแผนนะครับวางแผนสำหรับตัวนักมวยเองส่วนตอนนี้มาดูภาพช้าๆครับในยกแรกที่อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ดีครับ โอ้ตุยนะครับแม่ครอสแม่เวลาพี่แท็กพาเนทเข้ามุมนี้ครับโอ้โหมี
นี่ครับลูกนี้ครับนี่ครับขวายาวๆครับแม่
นี่ครับ ขวายาวแล้วออกเลยนะครับ
ต่อยขวาทิ้งขวาแล้วสเต็ปออกแยบซ้ายแล้วทิ้งขวานี่ฮะ
ตีแล้วออก นะครับ โอ้หนึ่งสองแล้วออก
แล้วออกทางด้านขวาด้วยออกทางด้านที่ถูกต้องด้วยนะฮะ ออกจังหวะสวยครับเนสนี่ครับมีแยบหลอก
นี่ครับโอ้ ยาวหมัดหน้าจิ้มฮะ
ยาวกว่านี่หมัดแยบก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นกับแท็กอย่างแน่นอน
โอ้ยได้เสียงได้กำลังใจมาจากแม่เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ
ก็ต้องบอกครับว่าจังหวะ
เออกลุ่มฮาเล่นะ แม่
ครับ เอาละครับนาทีระทึกใจยกที่สองกำลังจะเริ่มขึ้น
ต้อง ต้องดูว่า
เรามาดูครับว่าการแก้เกมยกนี้จะเป็นอย่างไรครับพี่โจ
จะเป็นยังไง ต้องดูว่าพี่แท็กจะพา เนทเข้ามุมได้หรือเปล่านะครับต้องตีสโคปให้ให้แคบลงแล้ว
ครับ
นะเพราะว่า ทักษะความเป็นมวยของเนทนี่โอ้โหเอาตัวรอดและยาวกว่าด้วย
ตามกันต่อครับยกที่สองครับแท็กจะทำยังไงแท็กจะ เดินหรือแท็กจะป้องกันตัวยังไงนี่ครับหมัดแย็บเนี่ยทำให้มีปัญหาแล้วครับทำให้แท็กออกหมัดขวาไม่ได้โอ้โห้
นี่ครับ โอ นะ
ลำตัวแล้วฮุกซ้ายอีกทีหนึ่ง
โอ
เอาละฮะ
้ นะ ได้ยาวแล้วตีออก
แต่ต้องบอกว่าจังหวะฝีมือของเนสนี่ยอดเยี่ยมครับมีหมัดหน้ากวนโอ้ย
นะครับ โอ้เอาแล้วครับเมื่อเข้าถึงตัวเมื่อเข้าถึงตัวยืนบวกแล้ว
ไม่กลัว ตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับ
ยืนบวกแล้วแท็ก โอ้ต้องถึงตัวแท็กต้องถึงตัวครับ
โอ้ยอัปเปอร์คัตลูกนี้โอ้ยจมูกหักครับ
แท็กต้องถึงตัว
จมูกหักครับโอ้ยต้องยอมครับลูกนี้อัปเปอร์คัตทีเดียวครับจมูกแตกครับ โอ้ยจมูกหักเลือดทะลักเลยครับ
โอ้
อัปเปอร์คัตขวาทีเดียว
โอ
ดูสิครับ
้ย
โอ้โหลูกนี้แรงมาก โอ้โหก้มไปเจออัปเปอร์คัตขวาครับจมูกแตกครับ โอ้โห
โอ้ย
คุณหมอครับต้องดูด่วนครับตอนนี้ครับ
โอ
โอ้โหลูกนี้แรงมากครับ
้
อืมลูกนี้โหดครับ
โอ้โห
โหดจริงๆครับ
เนี่ยต้องยอมว่าพี่แท็กนี่พยายาม พยายามอย่างที่สุดนะในการที่เข้าให้ถึงตัวนะครับแม่แต่ด้วยจังหวะฝีมือของ
นี่แหละครับ สำคัญที่สุดครับ
พี่เนทนี่โอ้โหดักจังหวะพี่น้องครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
นี่คือมิตรภาพ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ดูครับ
โอ้มิตรภาพบนสังเวียนครับดูพี่น้องคู่นี้
กราบแทบเท้าเลยฮะ
โอ้โหดูจิตใจ
อืมนี่คือ น้ำใจครับ
นะครับ
ต้องบอกครับว่าการชกมวยเนี่ยแท็กก็พยายามครับแต่ความเป็นมวยสากลเนี่ย
โอ้โห
เนทไมแมกเนตเป็นกว่าเจออัปเปอร์คัตลูกนี้ลูกเดียวลองดูครับลูกนี้โดนยังไง
ใช่ โอ้ดูภาพช้าครับ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้มาช้า
พอโดนฮุกนี่ปุ๊บเนทก็อัปเปอร์คัตลูกนี้ลูกเดียวครับ
นี่ครับโอ้โห
เข้าที่จมูกครับ
หมัดเดียวเลยครับ
รู้เลยครับว่าตัวเองจมูกหักครับหรือไม่ก็จมูกมีปัญหาครับ
นี่ครับ แล้วก็งัดใช่ไหมงัดนี่แหละครับโอ้โห
อัปเปอร์คัตปั้งเข้าไปครับ ลูกเดียวเลยครับ
โอ้ นี่ครับดูจังหวะครับฮุกดักแล้วก็งัดครับโอ้โห
ดูช้าๆครับโอ้โหครับลูกนี้
โอ
ถึงกับถึงกับดิ้นครับภาษามวยเรียกว่าถึงกับดิ้นครับยอมครับลูกนี้
้ โอ้ยอมเลย
รู้เลยครับว่าโดนหนักขนาดไหน
โอ้
อืมนี่ฮะอันตรายครับ
โอ้โหสมศักดิ์ศรีแล้วก็หัวจิตหัวใจโอ้โห
ดูบรรยากาศสดๆตรงนี้ครับกับคู่เอก ดูว่ายังไงครับ อืม นี่ครับคุณหมอต้องรีบปฐมพยาบาลครับเพื่อให้คัดเลือดให้หยุดตรงนี้ครับ แล้วต้องไปโรงพยาบาลอย่างแน่นอนครับลูกนี้
ใช่ครับ
ดูสิครับ โอ้โหหนักครับอัปคัตลูกนี้ พอเผลอนิดเดียวอัปคัตหมัดนี่ครับอยากจะบอกว่ามันมีหลายหมัดครับท่านผู้ชม เย็บตรงหนึ่ง สองฮุกอัปคัตหมัดโอเวอร์เฮดมีทุกๆอย่างครับอยู่ที่การเรียนรู้และการนำไปใช้